ฝากไอจีกันได้เลย
มีฝากช่องไหมพี่ เอาละครับ เกมสุดท้าย กลับแล้วเหรอครับ สวัสดีครับ พี่เติ้ลผมต้องการนักพากย์ขอร้องแหละ ชีวิตไม่จะ concentrate เกิน
มันติด tasking
ด่าคนกินหมาไม่ได้นะเว้ย
อะไรนะ
เพราะว่าเราไม่ได้เติบโตมาแบบเขาอะ
ใช่เราเราไม่ได้เติบโตมาแบบคน
เขาบอกว่าอะไรนะ
คนกินหมาฮะ
เราอย่าไปด่าคนกินหมา
นี่คุยเรื่องคนกินหมาอยู่นะ
แล้วเขาบอกว่าอะไร
ใครบอกอะไร
พี่เบส หรือว่าเขาไม่ได้คุยกับพี่เบส
ไม่ได้คุยอะไร เขาแค่บอกว่าฝากช่องเบสฟิตแต่เขาลงไปแล้วนะครับ ก็
ไทยอย่างนี้เลยเหรอ
อืม ก็เดี๋ยว
ช่วงแรกเนาะ
ใช่ พักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับ กลับมาแล้ว เอ้ย
เขากินลีนป่ะพี่เบส
ฮะกินลีน
ทุกมื้อ
เออ เขาบอกนะ นี่เราก็ tie-in เนียนๆนะเนี่ยแต่จริงๆภาคฟ้าอยู่
ผมจำได้ว่าในไอจีเขาลงเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ training
ใช่ พี่เบย์เขา training เนี่ยก็ไม่กดสกอร์เนี่ย
เมื่อกี้สองเหรอ
ทางนู้น
เราเราจะได้เล่นอีกเกมปะ
ได้เล่นดิ เวลาเยอะแยะ ให้เราเจอกันเนี่ยพี่ เราต้องเจอกันแล้วป่ะ
อยากขอชนะได้ไหม
เหาะจนนะ
น่าจะได้อีกเกมครับ
ผม
ถ้าออกคู่ออก
ออกคู่ก็ได้เล่นกันพี่
ต้องเชียร์ทีมไหนชนะ
ไอ้มีปรับเวลาปะ
ทีมแชมป์ที่ชนะพี่อะ
มีปรับเวลาปะ
นี่ไงเดี๋ยวนี้
ปรับสกอร์เลยอ่าโอเค เข้ามาอยู่ในเกมนะครับ ก็ยิงกันลงไปนะฮะอ่า
ไอ้ฝั่งเนี้ยกดแล้วก็เสร็จ
วิ่งมาลูกนี้ layup ต่อหน้า
โอ้โห
ลงไปง่ายๆ ลูกนี้มียิ้มเล็กน้อยนะครับ ถือว่าท่าสวย
อันนี้เขาเรียกว่าลูกช้อนกล้วยบวชชีตักขึ้นเลย
อ่าลูกลูกช้อนก้อนบดกล้วยบดชีตักขึ้น เข้าปากแล้วกิน นี้
อ่าพี่ปัง
อ่าพี่ปัง
ไอ้หนุ่มผมยาว
มีอันปังแมน
โดตัด
โดนตัดส่งให้จามอแลน
เออว่ะ
มาแล้ว
ที่ปังนี่รู้ป่ะหน้าเหมือนอะไร
แจ็คกี้ชานวะคนนี้
น่าเหมือนอะไร
The Great Khali
หนีโอ้โห
เดอะเกตคาลี ถ้าใครเคยดูมวยปั้มนะครับ
ลงปะ
ล่าสุด Triple H เขา retire แล้วนะ อ่า
เกาหลีไทยแล้วเหรอ
ใช่เอาแล้ว
ไป
layup ไหมลูกนี้ โอ้ยส่งแต่ติดมือ
อืม
ตรงนี้ยังได้อยู่ส่งให้ center center พลิกเหรอ
พริกเผ็ดไหม
พลิกพลิกพลิกไม่เผ็ดแต่ดี นี่เป็นพริกหยวก
อ๋อ
อ๋ ส่งไปมีการเถียงกันเล็กน้อย โอ้ลูกนี้ได้ว่าง โอ้โห ก็ยิงไปดีครับ อย่างนี้ก็ลงดีครับ
ลงโอ้โห
โอ้โหสกอร์ชูมือชูมือ ชูมือนี่มีคนบอกว่านะครับมี
ห้า
คนบอกว่าห้าแล้วนะ นับสกอร์กันหน่อย
อันนี้ปะ
โอ้ยไม่ลงนะฮะ ลูกนี้ได้เลปากห่วงอันไหน
ยังไงนะพี่แจ็คอ่ะเท่าไหร่นะพี่เก้าห้า
อ่าเขาบอกให้ก้าวหน้าก้าวหน้าเขาให้พร
สิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดห้า
เออสิบเอ็ดห้าแล้วนับก็ไม่นับ แต่ถ้าเจ็ดสิบเอ็ดนี่เป็นไงเซเว่นโอ้โหตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตลอด 24 ชั่วโมง หมายถึงใจเราอะ
โอ้ยรักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ออกเดียว แต่ตอนเนี้ยถ้า
เอ้ย
โอ้โห มีเสียงร้องกันจากฝั่งผู้บรรยาย เอาแล้วปาดเตเฟกจรวดทางลาบ
ไปบอสจรวดทางลาบ
วิ่งแล้วลูกนี้ได้ขึ้นหลอกยิงคุณมาแล้วคุณโอ้โหไม่ลง
นี่
อืมเสียดายคุณบอลเสียดายคุณบอลนะครับป่าบอลมา
น้องพีเลี้ยงไป
จาคุณจาอ่าคุณจาเลี้ยงคอร์สปิดมา โอ้โห layup ไม่ลง
ยิง
rebound ได้โดย ยานิดยานิดตุตุโป
แอนตันตะกุโป อัตราโป
โอ้บอล
เอ้ย
โอ้โหคุณบอล
เอ้ย
โอ้ยลาเมโลบอล
ได้อยู่
ลาเมโลบอลโอ้โห fake ยิงสามต่อหนึ่งโอ้โห
โนลูคัส
no look pass โอ้ยังไม่เล่นโอ้โหนี่กี่วินาทีแล้วเนี่ยอื้อหือบาสมีสิบนาทีโชว์ไปโอ้ดังดิโอ้โหส่งไปไปส่งไปเรื่อยๆ
เอ้ย โอ้โหเอ้ย
ส่งไปเรื่อยๆ
ทีมเวิร์ก
อ่ะมีสี่วิมีสี่นาทีแล้วนี่
ต้องการแค่เพียงเท่านี้
ไปดูนาฬิกาในคลิปได้เลยนะครับ ว่าเลี่ยนไปกี่วินาที คุณปังหนึ่งอะสายหัวครับโอ้นานชิบหาย นานชิบหาย กูก็ไม่ได้กันอะไรแล้วนะเออส่งกลับมา
เฮ้ยหลอก
อ่าเอา fake ตรงนี้หลอกอ่ะโอ้โหยัดสวยมาก
ตรง เอ้ย
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไป ยัง rebound ได้อยู่ ขึ้นต่อหน้าไปเลย ยิงไม่ลงไม่มีคน rebound อีกแล้ว ได้ยิงก็ยังไม่ลง
เอ้ย
rebound โดยเจเรมี่หลิน โอ้ยส่งไกลมาลูกนี้บาสบอลบอลเร็วว่ะคุณบอลโอ้ยไม่ลง
ไปเลย โอ้โห
ไม่น่าเชื่อ บาสร้อนมา ส่งให้น้องพีฮารานามุโจ
น้องผีคาราบันโจ
อ่าโอ้โหได้ขึ้นก็ไม่ลง
อืม ยานิส
อะไรเนี่ย ยานิดก็ขึ้นมา
ส่งให้จูฮอลิเดย์ส่งให้ยานิส
ยานิด
ยิง โอ้โห
โลยสกอร์แรกในรอบสี่นาที ดันเป็นเกมไปซะได้
ออกคู่เหรอ?